สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel Realpangk ค่ะ คลิปวันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำ Room Makeover แล้วก็ Big Cleaning ห้องด้วยกันค่ะ ครั้งนี้ก็คือจริงจังมากนะคะ ดูจากของที่แป้งสั่งมาทุกคนคือเต็มรถเข็นเลยนะคะ สาเหตุที่อยากทำ Room Makeover เนี่ยก็เพราะว่าแป้งอยู่ห้องนี้มา 2 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าแป้งยังไม่มีโอกาสแต่งห้องให้เป็นแบบที่ตัวเองชอบเลย บวกกับช่วงนี้รู้สึกว่าสมองตันๆ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ ก็เลยถือโอกาสเคลียร์ห้องไปด้วยเลยค่ะ เพราะแป้งเชื่อว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่สะอาดเป็นระเบียบนะคะ มันจะทำให้สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็คิดอะไรได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกเลยค่ะ ก็คือห้องนอนนั่นเอง แป้งรู้สึกว่าห้องนอนตัวเองตอนนี้มันยังแอบรกนะคะ ก็เลยอยากจะ make over ให้หมดเลยค่ะ ซึ่งจุดแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือหน้าต่างค่ะทุกคน เราก็จะเริ่มจากเช็ดกระจกทำความสะอาดพวกเศษฝุ่นต่างๆ ที่มันอยู่ในร่องก่อนค่ะ ด้วยความที่อยู่คอนโดเนี่ยปกติแป้งก็จะไม่ค่อยเปิดหน้าต่างแบบนี้นะคะ เพราะว่ากลัวฝุ่นละเอียดมันจะเข้ามาในห้อง ซึ่งสิ่งที่แป้งอยากจะเปลี่ยนเกี่ยวกับหน้าต่างมากที่สุดนะคะ ก็คือการติดผ้าม่านโปร่งแสงค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นนะคะว่าแป้งมีผ้าม่านแค่ชั้นเดียวนะคะ คือเป็นผ้าม่านแล้วก็หน้าต่างเลย เวลาที่เราอยากจะเปิดรับแสงข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นข้างนอก หรือว่าคนข้างนอกเนี่ยเห็นเราหมดเลยค่ะ แป้งอยากให้ห้องเนี่ยมีแสงสว่างเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็อยากจะรักษา privacy นะคะ ก็เลยตามหาผ้าม่านโปร่งแสงแบบนี้มาติดค่ะ ซึ่งมันสะดวกมากเลยทุกคน อันนี้ไม่ต้องเอามาร้อยเป็นห่วง แล้วก็แขวนเหมือนผ้าม่านปกติ แต่เขาจะเป็นเทปกาวนะคะ ที่มีตีนตุ๊กแกมาให้2ด้าน เราสามารถเอาผ้าม่านเนี่ยติดเข้าไปที่ผนังแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งแป้งชอบมากนะคะ คือติดแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าห้องเนี่ยมีแสงสว่างมากขึ้นแบบที่ไม่ต้องเปิดม่านทั้งหมดค่ะ ตอนกลางวันเวลานั่งทำงานหรือว่าเขียนหนังสือนะคะ ก็สามารถใช้แสงธรรมชาติได้เลย ไม่ต้องเปิดไฟในห้องนอนก็ได้ค่ะ โซนหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาจัดการเตียงกันค่ะ ด้วยความที่เตียงเนี้ยนอน2คนนะคะ แป้งนอนกับน้องมันเลยทำให้มีชุดเครื่องนอน2ชุด สีที่ออกมาเลยก็ดูแปลกๆนะคะ ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แป้งก็เลยจะจัดการโละพวกชุดเครื่องนอนของเดิมออกให้หมดเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจัดการนะคะ ก็คือหัวเตียงค่ะ ด้วยความที่ปีนี้แป้งอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ซื้อหนังสือใหม่ๆเข้าห้องเนี่ยเยอะขึ้นด้วย แป้งก็เลยจะเอามาเก็บที่หัวเตียงแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเก็บไม่พอแล้วค่ะทุกคน แป้งก็เลยจะโละออกให้หมดเลยค่ะ เราจะไม่เก็บของไว้บนหัวเตียงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หัวเตียงของเราจะได้ไม่เป็นที่สะสมของฝุ่นละเอียดเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเคลียร์ผ้าปูที่นอนเก่านะคะ เอาออกให้หมดเลย แล้วก็ดูดฝุ่นที่เตียงด้วยค่ะ แน่นอนว่าจัดเตียงใหม่ก็ต้องมี topper ใหม่ค่ะทุกคนนี่ค่ะหนามาก ด้วยความที่เสพติดการนอน topper นะคะ ถ้าเกิดนอนเตียงเฉยๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกปวดหลังค่ะ ก็เลยได้น้องคนนี้มานะคะ แบบหนามากจริงๆทุกคนดูสิ ปู topper แล้วนะคะ แล้วก็จะมาปูผ้าปูที่นอนกันค่ะ ด้วยความที่แป้งอยากให้ห้องใหม่นะคะ มีความรู้สึกเหมือนเรานอนโรงแรมทุกวัน แป้งก็เลยเลือกชุดเครื่องนอนสีขาวล้วนเลยค่ะ ทั้งปลอกหมอน ปลอกหมอนข้าง ผ้าปูที่นอน ผ้าห่มนะคะ เลือกสีขาวล้วนเลยค่ะ ทุกคนมันแบบน่านอนมากเลยอะ อีกอย่างหนึ่งที่แป้งไม่ชอบเกี่ยวกับห้องเดิมนะคะ ก็คือ room divider ค่ะ หรือว่าไม้กั้นห้องอันนี้ ด้วยความที่น้องเป็นสีไม้นะคะ แล้วก็ทำให้ห้องอะรู้สึกหมองๆยังไงไม่รู้ทุกคน แป้งก็เลยเอาผ้าม่านมาติดค่ะ ซึ่งเป็นผ้าม่านโปร่งแสงอันเดียวกับที่แป้งติดตรงหน้าต่างเลยนะคะ แล้วก็มาติดที่ไม้กั้นห้องแบบนี้เลย มันจะทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างขึ้นนะคะ ด้วยความที่แป้งใช้ผ้าสีขาว แค่ติดผ้าง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยดูแตกต่างไปจากเดิมมากเลยค่ะ ได้เวลาโชว์ฝีมือของช่างไม้ตัวจริงนะคะทุกคน อันนี้แป้งกับน้องกำลังประกอบชั้นหนังสือนะคะ เราจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 2 ตู้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าแป้งซื้อหนังสือใหม่เยอะมาก แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดซื้อเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยต้องมีบ้านใหม่ให้น้องค่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ย้ายตู้หนังสือเนี่ยเข้ามาไว้ในห้องนอนเลยค่ะ ค่อยๆจัดเรียงหนังสือที่เราขนออกมาจากหัวเตียงเมื่อกี้นะคะ เอามาเข้าตู้ให้หมดเลย เราจะได้มีโซนหนังสือแบบเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ห้องจะได้ดูมีระเบียบมากขึ้น แล้วเราก็จะมาจัดโซนทำงานของแป้งกันนะคะ อันนี้แป้งก็จะจัดชั้นที่ใส่พวกเครื่องเขียนต่างๆค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ที่แป้งใช้ทุกวันเป็นประจำนะคะ จะมีพวกปากกาไฮไลท์ ปากกาสีสี สมุด journal สมุด diary เราจะได้หยิบใช้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคอยมานั่งหาว่าของที่จะใช้นี่อยู่ไหน มาถึงโซนที่ทำให้หนักใจที่สุดในการทำ Room Makeover ครั้งนี้นะคะ ก็คือโซนโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือแป้งเนี่ยเป็นมนุษย์สกินแคร์นะ แล้วแป้งก็มีของกระจุกกระจิกเกี่ยวกับ personal care เนี่ยเยอะมาก ตอนแรกคือยืนมองอยู่นานเลยนะคะ ไม่รู้ต้องเริ่มจากตรงไหน แต่ว่าก็ค่อยๆ ลงมือเก็บไปทีละอย่าง2อย่างค่ะ มีใครที่เป็นคนชอบเก็บของบางอย่างเอาไว้ก่อน เพราะคิดว่าวันหนึ่งจะได้ใช้เหมือนแป้งไหมคะ แป้งเนี่ยเป็นนักเก็บสะสมตัวยงเลยนะคะ อย่างเช่นกล่องสกินแคร์ที่มันสวยๆเนี่ยเราจะชอบเก็บเอาไว้ ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรด้วยซ้ำแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อน จนนานๆเข้านะคะ ของมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ คือจุดที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเก็บนะคะ พอรู้สึกว่าแป้งเริ่มหาของไม่เจอค่ะ บางอย่างเนี่ยเราเคยรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ แต่พอกลับมาหาเนี่ยมันดันหาไม่เจอค่ะ ก็เลยรู้เลยนะคะ ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดของทุกอย่างเนี่ยให้เป็นระเบียบค่ะ แป้งกำลังฝึกนิสัยที่จะปล่อยวางแล้วก็ตัดใจนะคะ บางอย่างที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับเราอีกต่อไปแล้วเนี่ย เราก็ควรจะทิ้งไปนะคะ หรือว่าส่งต่อให้กับคนอื่น เพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไปค่ะ ต้องทำแบบนี้นะคะ ห้องของเราเนี่ยจะได้ไม่รกแล้วก็เต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้มากจนเกินไปค่ะ ซึ่งแป้งก็กำลังฝึกนิสัยนี้อยู่เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียว ใครที่เป็นคนชอบสะสมของแล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ทุกคนถือโอกาสนี้ในการลุกขึ้นไปเคลียร์ห้อง แล้วก็จัดการของที่ตัวเองไม่ได้ใช้ออกไปค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ถือว่าใช้เวลานี้ในการทำให้ห้องสะอาดน่าอยู่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในปีหน้ากันค่ะ โซนต่อไปที่เราจะมาเคลียร์กันนะคะ ก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ หลังจากดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นเรียบร้อยนะคะ แป้งก็จะมาจัดการ room divider อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนแรกเราติดผ้ากั้นไปแล้วนะคะ ในฝั่งห้องนอนทีนี้ก็มาจัดการทางฝั่งของห้องนั่งเล่นกันค่ะ ด้วยความที่ห้องนี้นะคะ เขาทาสีเทาเป็นหลักแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นสีดำแม้แต่ผ้าม่านก็เป็นสีเทาด้วยนะคะ มันเลยทำให้ห้องเนี่ยดูมืดๆแล้วก็ดูอึมครึมค่ะ ซึ่งส่วนตัวแป้งไม่ค่อยชอบนะคะ แป้งอยากให้ห้องเนี่ยมันดูสว่างขึ้นมาก็เลยใช้ผ้าม่านสีขาวติดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มาปูพรมที่พื้นกันค่ะ รอบนี้แป้งสั่งพรมปูพื้นมาด้วย แล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆ มาวางที่พื้นด้วยนะคะ เราจะได้มีพื้นที่ในการนั่งทำงานอ่านหนังสือหรือว่ากินข้าวเพิ่มขึ้นค่ะ ตามสไตล์คนไทยนะคะ เรามีโซฟาเราชอบนั่งพื้นมากกว่า ก็เลยมีโซนนี้ขึ้นมาค่ะ มาเริ่มที่วันที่ 2 ของการ Makeover ห้องกันค่ะสำหรับวันแรกเนี่ยเราจัดการโซนห้องนอนแล้วก็โซนห้องนั่งเล่นเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 2 นี้เราก็จะเคลียร์โซนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดค่ะ มาเริ่มที่โซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ จริงๆโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่แป้งหนักใจเหมือนกันว่าจะเริ่มเก็บจากตรงไหนดี เพราะว่าของเยอะมากๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย สมัยที่แป้งยังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ แป้งเนี่ยอยู่ที่หอในของมหาลัยนะคะ ซึ่งในหอเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอาหารได้เลยทุกคนตลอด 4 ปีนะคะ แป้งก็เลยไม่ได้ทำอาหารกินเลย แป้งฝันมาตลอดเลยนะคะ ว่าอยากจะมีห้องที่มันมีโซนครัวให้ทำอาหารนะคะ เพราะว่าแป้งอยากจะลองทำอาหารกินเองที่ห้องบ้าง จนเวลาล่วงเลยมานะคะ ตอนนี้ก็เรียนจบมา 2 ปีแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่คอนโดตัวเองแบบนี้ ซึ่งในห้องเนี่ยก็มีโซนให้ทำอาหารแบบที่แป้งตั้งใจเอาไว้จริงๆนะคะ พอได้ทำอาหารเองเนี่ยแป้งก็เลยซื้อของสำหรับทำอาหารมาไว้เยอะมากๆ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ แป้งเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเก่งเลยทุกคน เอาจริงๆทำเป็นไม่กี่เมนูเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แป้งรู้สึกว่าอยากจะลองฝึกทำอาหารให้หลากหลายขึ้นนะคะ ดูสูตรที่คนอื่นเขาสอนทำใน TikTok ใน YouTube แล้วเราก็ค่อยๆมาฝึกทำในแบบของตัวเองนะคะ ปรุงรสชาติที่ตัวเองชอบ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอร่อยสำหรับคนอื่นไหม แต่ว่าถ้ามันอร่อยสำหรับเราก็เพียงพอแล้วค่ะ พอได้เริ่มฝึกทำอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นทุกคน โดยเฉพาะอาหารไทยหลายๆอย่างนะคะ ที่เรากินกันเป็นประจำที่เราสั่ง Delivery เนี่ย บางเมนูมันไม่ได้มีวัตถุดิบที่เยอะหรือว่ายากอะไรเลยค่ะ สามารถทำเองที่ห้องได้ง่ายๆ แป้งรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าที่จะฝึกทำที่ห้องนะทุกคน เพราะว่าการทำอาหารที่ห้องเนี่ยมันประหยัดกว่ามากๆนะคะ แล้วเราก็สามารถควบคุมปริมาณของสิ่งที่เราใส่เข้าไปได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นปริมาณสารอาหาร ปริมาณเครื่องปรุง หรือว่าพวกน้ำมันส่วนเกินต่างๆ ถ้าเราทำอาหารกินเองที่บ้านนะคะ สิ่งพวกนี้เราจะสามารถควบคุมได้เองทั้งหมดเลย ใครที่มีเป้าหมายอยากจะสุขภาพดีขึ้น กินอาหารให้ดีขึ้นนะคะ การทำอาหารที่บ้านเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แป้งชอบเกี่ยวกับการทำอาหารกินเองนะคะ ก็คือเราจะได้ลองทำเมนูที่ เราเคยคิดว่ามันยากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ซึ่งมันมักจะเป็นเมนูที่หากินไม่ค่อยได้ หรือว่าเป็นเมนูที่เขาขายตามร้านอาหารแบบราคาแพงๆ อย่างล่าสุดนะคะ แป้งก็เพิ่งทำมาโพโทฟูกินเองครั้งแรกในชีวิตทุกคนคือแป้งภูมิใจมากเพราะว่าแป้งอยากกินมาโพโทฟูมากนะคะ แต่ว่าร้านที่เขาขายในกรุงเทพนี่คือราคาแพงแบบ overprice มากๆแป้งเลยตัดสินใจว่าจะทำกินเองนะคะ ก็เลยไปหาสั่งพริกจีนที่เป็นเครื่องปรุงของจีนเนี่ยมาไว้ใช้ที่บ้าน แล้วก็ลองทำเองนะคะ จะบอกว่ารสชาติออกมาเนี่ยไม่ได้แย่เลยทุกคน มันอาจจะไม่ได้อร่อยเท่ากับร้านอาหารทำนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราเนี่ยก็ไม่ได้มีครบขนาดนั้น แต่ว่ามันก็สามารถแก้ขัดได้นะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยคือภูมิใจในตัวเองมาก ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะสามารถทำมาโพโทฟูกินเองได้ สำหรับการจัดของในโซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน แป้งใช้วิธีการเอากล่องมานะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยยัดใส่กล่องให้เป็นระเบียบค่ะ แค่มีกล่องนะคะ มันก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูเรียบร้อยขึ้นมาแล้วทุกคน แม้ว่าของข้างในนั้นจะเยอะแค่ไหนก็ตาม และอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำเป็นประจำนะคะ ก็คือการทำความสะอาดโซนซิงค์ล้างจานค่ะทุกคน ถ้าเราทำอาหารบ่อยๆ หรือว่ากินข้าวที่บ้านบ่อยๆนะคะ มันจะต้องมีจานที่เราต้องล้างตลอด ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะคะ บริเวณซิงค์ล้างจานเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแบคทีเรียจากเศษอาหารที่เราทิ้งลงไป เราควรจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ค่ะ อย่างน้อยก็อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ครั้งเป็นอย่างต่ำค่ะ อีกอย่างที่บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ก็คือพวกฟองน้ำที่เราใช้ล้างจานเนี่ย เราไม่ควรจะใช้ต่อเนื่องกันนานๆค่ะ เพราะว่าฟองน้ำเนี่ยก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีเลยทุกคน เพราะว่ามันทั้งชื้นทั้งเปียกแล้วก็อับค่ะ เราควรจะเปลี่ยนฟองน้ำล้างจานนะคะ อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง อย่างห้องแป้งเองเนี่ยแป้งก็จะเปลี่ยนฟองน้ำล้างจานทุกๆเดือนเลย ถ้าฟองน้ำบ้านใครที่มันเริ่มแบนหรือว่าเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องเปลี่ยนฟองน้ำล้างจานนะ หลังจากทำความสะอาดเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็จัดของต่างๆให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็จะมา restock ของกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น refill น้ำยาล้างจานให้เต็มนะคะ หรือว่าเติมกล่องข้าวสารให้เต็มค่ะ ตอนนี้ก็คือโซนครัวของเรานี้เรียบร้อยแล้วก็เป็นระเบียบขึ้นมากๆเลยค่ะ อีกโซนที่ต้องจัดให้เป็นระเบียบก็คือตู้ใต้ซิงค์ค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมนะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีสต็อกของใช้ในชีวิตประจำวันเอาไว้เสมอ อะไรที่เป็นของที่เราใช้ประจำนะคะ อย่างเช่นสบู่ ยาสีฟัน น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แป้งจะไม่รอให้มันหมดก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะ แต่ว่าแป้งจะมีสต็อกเตรียมเอาไว้แบบนี้เลยทุกคน อย่างน้อย 2-3 ชุด เพราะว่าชอบเวลาที่ของที่เราใช้มันหมดนะคะ แล้วก็มาหยิบจากสต็อกแล้วก็ใช้ต่อเนื่องได้เลยไม่ขาดช่วงค่ะ ขอแอบมาจัดโซนห้องนอนเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้ผนังห้องนอนแป้งอะมันโล่งมาก ก็เลยอยากจะตกแต่งให้มันดูมีลูกเล่นดูมีอะไรขึ้นมานะคะ แป้งก็เลยติดชั้นวางแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นชั้นวางพลาสติก เพราะว่าอยากจะเอามาวางไวนิลของ Taylor Swift นะคะ ที่แป้งมีอยู่ตอนนี้ก็เลยอยากจะมาเอาเป็นของแต่งห้องค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้ว่าแป้งเป็น Swiftie นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเป็น Swiftie เหมือนกันเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หลังจากวางไวนิลแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งห้องด้วยโปสการ์ดน่ารักน่ารักแบบนี้กันค่ะ แป้งเคยเห็น reference แต่งห้องจาก Pinterest จากใน TikTok นะคะ แล้วการติดโปสการ์ดแบบเนี้ยมาทำให้ห้องดูมีอะไรแล้วมันก็น่ารักมากๆเลยทุกคน สามารถใช้สิ่งนี้เป็นเหมือน vision board ขนาดใหญ่ได้เลยนะทุกคน ใครที่ไม่รู้จัก vision board นะคะ มันเป็นเหมือนกระดานที่เราจะเอาภาพของสิ่งต่างๆ ที่เราอยากให้เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมาแปะลงไป เดี๋ยวไว้แป้งจะมาทำคลิปสอนทำ vision board ของปี 2025 นะคะ เพราะว่าแป้งว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากๆ ใครที่มีเป้าหมายจะทำอะไรให้สำเร็จในชีวิตนะคะ การทำ vision board จะทำให้เราเห็นภาพของสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้น แป้งเองก็ทำ vision board ของปี 2024 มากันนะคะ และจะบอกว่าสิ่งที่เราใส่ภาพไว้ใน vision board อ่ะ มันเกิดขึ้นในชีวิตของแป้งจริงๆ ด้วย แป้งเลยอยากจะมาแนะนำวิธีทำให้ทุกคนค่ะ ตกแต่งผนังตรงโต๊ะทำงานอีกนิดหน่อยนะคะ เวลาทำงานเนี่ยจะได้มีกำลังใจค่ะ มาต่อกันที่โซนสุดท้ายของการทำ Room Makeover ครั้งนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ ถ้าพูดถึงโซนในห้องที่แป้งทำความสะอาดเป็นประจำแล้วก็บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือห้องน้ำนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันเป็นโซนที่เปียกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ง่ายมากๆ แป้งเลยจะทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยบ่อยเป็นพิเศษนะ อย่างน้อยก็ 1 หรือ 2 อาทิตย์ครั้งค่ะ แป้งจะถือคติกับตัวเองนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาหาแป้งที่ห้องเนี่ย แล้วเขามาเข้าห้องน้ำห้องแป้งนะคะ เขาจะต้องรู้สึกว่าห้องน้ำห้องนี้เนี่ยทำไมสะอาดจังเลย แป้งก็เลยจะทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยเป็นพิเศษค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งจะชอบทำ self care routine ในห้องน้ำอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น everything shower อาบน้ำสระผมหมักผมหรือว่าสครับผิว เราต้องใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานานบ่อยๆนะคะ ก็เลยไม่ชอบให้ห้องน้ำมันมีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นอับ เวลาที่แป้งเห็นส่วนต่างๆของห้องน้ำเริ่มมีคราบเหลืองๆหรือว่าคราบดำๆนะคะ แป้งก็จะล้างห้องน้ำแบบทันทีเลยไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยุ่งมากจนหาเวลาไม่ได้นะคะ ก็จะไม่เว้นช่วงให้ห้องน้ำสกปรกนานค่ะ รอบนี้แป้งได้ของมาใหม่นะคะ เป็นที่แขวนสำหรับติดผนังแบบนี้ แป้งจะเอามาไว้แขวนพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะคะ อย่างเช่นไม้ถูพื้นที่เช็ดกระจกไม้ขัดพื้น เราจะได้หยิบใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกองอุปกรณ์ทุกอย่างเอาไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของห้องน้ำแล้วก็ทำให้ส่วนด้านล่างของอุปกรณ์นะคะ ไม่ต้องโดนพื้นที่เปียกอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันจะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยสำหรับอุปกรณ์แล้วก็ของตกแต่งห้องทั้งหมดที่แป้งใช้ในคลิปนี้นะคะ แป้งจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใน description นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอันไหนนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อตามมาใช้กันได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Room Makeover แล้วก็ Big Cleaning Day ของแป้งเหมือนได้ห้องใหม่เลยนะคะ แป้งชอบมากๆ เพราะว่าห้องสวยแล้วก็สะอาดขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย